รับรับได้รับ ขออนุญาตได้โทษ
เนาะ
อืม ถ้าเป็นของการไฟฟ้า
ตรงนี้เลยนี่
อันนี้เนี่ย
โอ้กล่องก็ได้
อ้าวเรา ไปกินหมูวันนี้นี่
เพื่อร่วมหมุนหยุดกันไปประเด็นหมูนี่ก็ดึงลงหมดอ่ะ
มันอยู่ก็สายมันมีสายไฟยึดไว้เฉยๆมันอยู่เพราะว่ามันมีสายมันยึดกันไว้เฉยๆถ้าไม่มีสายยึดมันไปแล้ว
นั่งไม่เป็นไรหรอกเนาะ อารมณ์
อืมฉีกเลยครับฉีกเลย
เพราะว่าอีก วันที่เจ็ดก็มาอีกสองลูก ผลอ่ะ เจ็ด จ้ะ มาอีกสอง เดี๋ยวรอผลไว้ก่อนแล้วก็
เอาอยากขายขายทั่วว่าเรื่องตัว
เดี๋ยว
อันนี้ตัวอะไรมัน
อยากไปเลยนะ
ไม่รู้ก็เดินไปดูปวกแต่ว่ารถเข้าไปแล้วว่ารถเขาดับ
ให้ของใครไปถูกตั้งที่ ให้ใครมากับเป็นที่ หลังวัด หลังวัดแบบนี้
อืมฉีกเลยครับฉีกเลย ครับลุงเป็นไงบ้างไอ้เสาไฟเสานี่เห็นเห็นมานานหรือยัง
เห็นมานานแล้วครับสองสามปีแล้วครับอยากเข้ามาแก้ไขนะครับหน่วยงานของรัฐครับ
อืมตอนนี้รู้ไหมเป็นของใครยังไง
ไม่รู้ครับ
อืมแล้วห่วงยังไงบ้างครับห่วงอะไร
ของความเดือดร้อนของชาวบ้านแหละครับถ้าเกิดว่าใครไปมาเส้นทางเส้นนี้มันเส้นลักครับคนวิ่งกันมาก
อืม
กลัวจะสั่งความเดือดร้อนนี่จะเป็นกลางค่ำกลางคืนก็ไม่รู้นะครับเนาะ
อืม
อยากให้หน่วยงานมาแก้ไขครับทางรัฐรัฐบาล
อืม
ชาวบ้านก็ดูแต่ตาเลยครับ
อืมไม่รู้ทำยังไงเนาะ
ครับ กลัวแต่มันจะล่มต้องไปล่มตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
ครับ
เป็นมาประมาณห้าหกปีแล้วครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเสาไฟของใครผมไปติดต่อกับ เทศบาลของที่ใต้เขาบอกว่ามันเป็นของ ไฟฟ้าให้ไปต่อกับไฟฟ้าผมไปติดต่อกับไฟฟ้าไฟฟ้าบอกว่ามันเป็นของ ทงองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ที โอ ที ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหน่วยงานไหน เพราะว่าของ ที โอ ที เขาเดินสายมาตั้งแต่ เขาเดินเขาเดินเสามาปุ๊บเขาวางสายมาปุ๊บมันเป็นโทรศัพท์บ้าน
อืม
ไม่เกี่ยวกับเทศบาลไม่เกี่ยวกับไฟฟ้า
อืมฉีกเลยครับฉีกเลย
เพราะว่าอีก วันที่เจ็ดก็มาอีกสองลูก ผลอ่ะ เจ็ด จ้ะ มาอีกสอง เดี๋ยวรอผลไว้ก่อนแล้วก็